สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาดูช่องของผมแล้วกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ
โอ้ ตังเคียน ไปไต่เคียนเด้อ หันกลับมาเด้อ แต่มื้อวานเด้อ ตามซ้อมเจนเลยเด้อ บรรยากาศดีๆ เด้อ บรรยากาศดีๆ เด้อ มื้อเช้านี่เด้อ ในโลกในฝนตก ขี้ตมเต็มๆ ขี้ตมเต็มๆ เด้อ พี่น้องเด้อ ขี้ตมเต็มๆ จักหน่อยไปเจออยู่ที่บ้านเด้อ นี่สองคนมานี่นะ นี่ จับเคียนมานี่ เบิ่งนี่ เป่านะ นี่ ผู้ตังเคียนเด้อ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
นี่ผ่านเวลา
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไปไต่เคียนไต่
ตามซ้อมเจนเลย
นี่ผ่านที่ดู แต่มื้อนี้ไปดูที่บ้าน โตกดเนาะ โตจีเนาะ
โตกด โตกด
นี่เข้ามาแล้ว โตกดเด้อ มื้อนี้เด้อ ท่านเห็นแล้วชอบ
ตัวแม่ ตัวแม่
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวผู้
ไผมักไต่เคียน ไผชอบไต่เคียนมาเด้อ
แต่ว่าสักนิดหน่อย
ไปนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้เนาะ ตัวแม่ตัวเดียวเนาะ อันนี้ว่าเคียน ตัวเคียนเนาะ นี่ตัวเคียนเนาะ
อันนี้แม่นตัวเคียนเนาะ
เคียนเนาะ นี่เนาะ
นี่ตัวเคียนเด้อ พี่น้องได้กดฮอตโต